I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออนนะคะ เซลล์จากเต็นท์รถสุพจน์มอเตอร์เซลล์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอีกแล้วค่ะสำหรับพี่หยัดนะคะ วันนี้พี่หยัดมาออกรถฟอร์ดนะคะ ตัวใหญ่เลยในราคาอยู่ที่400,000กว่าบาทเนาะพี่หยัดเนาะ
ครับผม
ค่ะ อยากถามพี่หยัดว่าวันนี้พี่หยัดมาออกรถกับเราเนี่ยออกยากไหมคะพี่
ของง่ายครับผม
ออกง่ายเนาะพี่หยัดทำอาชีพอะไรเอ่ย
ครับผม อาชีพกรีดยางครับ
กรีดยางนะเราเป็นพนักงานของบริษัทกรีดยางใช่ไหม
ครับผม อ่า ครับผม
แล้ววันนี้เรามาจากที่ไหนคะพี่
ออกมาจากสุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีเนาะวันนี้เราใช้เงินดาวน์ไหม
ครับผม ไม่ครับผม
ไม่ใช้นะ
ครับผม
ออกง่ายนะคะ อนุมัติไวด้วยนะ วันนี้เดี๋ยวเรานะคะมอบเงินมัดจำนะคะของให้พี่อัดด้วยนะคะโอเค 1,000 บาท และที่สำคัญวันนี้นอกจากเราจะได้ฟรีดาวน์ยังได้โปรอีกเนาะพี่เนาะพี่ยังได้โปรช่วย ผ่อนอีกทีปีหน้าปีนี้ขับฟรีกันไปเลยดีใจไหมคะ
ดีใจมากครับ
โอเค อยากแนะนำให้กับคนอื่นเข้ามาใช้บริการที่นี่ไหม
พี่น้องนะครับถ้าว่าอย่าออกรถจาก สุพจน์มอเตอร์เซลนะครับออกได้เลยครับออกง่ายครับผมพนักงานก็ต้อนรับดีครับผม
โอเค นี่ก็เป็นหนึ่งนะคะ เสียงของลูกค้านะคะ ที่มาออกรถกับเรานะคะ ยังไงลูกค้าท่านใดถ้าอยากมีรถนะคะให้นึกถึงเราสุพจน์มอเตอร์เซล วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านและขอบคุณพี่หยัดมากนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ